กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมนายโฟมศูนย์ศูนย์เก้าทีวีนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนทำเปลี่ยนพื้นหลังใน Drastic ซึ่งคนน่าจะรู้ว่า Darstic เป็นอีมูสำหรับเล่น เอ็น ดี เอส ซึ่งเป็นพื้นหลังเป็นยังไงเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูนะ อ่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวโชว์เกมนี้แล้วกัน อ่าเดี๋ยวแสดงให้ดูเปลี่ยนพื้นหลังมันเป็นไงนะฮะ เบาเสียงก่อนเบาเสียง นี่ครับ นี่คือการเปลี่ยนพื้นหลังในเกม นะก็วันนี้ผมจะมาสอนเปลี่ยนพื้นหลังแบบนี้กันนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีกันเลย ขั้นตอนแรกครับ คือคุณต้องจัดหน้าจอก่อน จัดหน้าจอของเกม ซึ่งมาตรงนี้ นี่ edit screen แล้วก็เลือกแบบไหนก็ได้ ผมเอาอันเนี้ย อ่ะ คุณต้องเลือกกูดูก่อนนะว่าคุณจะตั้งอะไรไว้ยังไงอะไรยังไง ซึ่งผมขอตั้งไว้แบบนี้นะครับ พอคุณตั้งเสร็จ พอคุณตั้งให้ปั๊บ ตั้งตรงนี้ปั๊บอะไรเงี้ย คุณตั้งอะไรเสร็จปั๊บกด save คุณจะเซฟไปยัง global global คือแบบเซฟของถ้าใช้เนี่ยมันจะเป็นทั้งหมดทุกเกมเลย หรือว่าจะเซฟแบบ current game คือให้มันเป็นแค่ฉบับเกมนี้ ซึ่งผมจะมาสอนทำแบบนี้กัน ซึ่งพอเรา วางปั๊บอย่างนี้ ตอนแรกมันจะเป็นภาพดำๆมาเดี๋ยวผมเดี๋ยวเอา background ออกให้ก่อน แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะครับทุกคน ผมจะสอนแบบเร็วๆเลย อันเนี้ย สอนเร็วๆเลย อ่ะ ถ้าไม่มี background เป็นอย่างนี้นะ เอากูลืม กูลืมกด save เลย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะครับ ขอใช้เวลาแป๊บหนึ่ง ก็ พอไม่มี background มันก็จะเป็น มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ มันจะเป็นอย่างงี้มืดๆอย่างนี้เลย มันจะเป็นมืดๆอย่างงี้ อ่ะ เดี๋ยวจะมาสอนใส่ background กัน ซึ่งวิธีการใส่ background ก็ง่ายมาก cap cap ภาพอย่างนี้ก่อน อ่ะพอ cap ภาพไว้ เดี๋ยวได้เลยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มันไม่ได้ อันนี้มันสีดำๆ มันไม่ได้ เดี๋ยวขอแก้เปลี่ยนนี้ก่อน เพราะถ้ามันสีดำๆ เดี๋ยวเวลาตอนทำภาพมันจะไม่ดีนะ ก็วิธีการเปลี่ยนตัว อ่า ผมลืมบอกวิธีการเปลี่ยนปุ่มก็ไปที่ option แล้วก็เลือกไปที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ หาคำว่า skin มันจะแบบ neon simple simple สอง แล้วก็ diffuse ซึ่งผมใช้แบบ diffuse นะฮะ ก็กลับมาอย่างนี้ปั๊บ อ่ะ ให้แคปไปเลย พอคุณแคปเสร็จปั๊บก็เราจะมาสู่ขั้นตอนการทำพื้นหลัง ก็ขั้นตอนการทำพื้นหลังเราต้องมีแอปนี้ครับ แอพวาดรูปหรือแอปแล้วก็ได้ที่ไว้ตกแต่งหรือตัดต่อรูปก็ผมจะใช้เป็น ibis Paint นะครับ และอีกอย่างที่เราต้องมีคือภาพที่เราจะทำเป็นพื้นหลัง ก็เดี๋ยวผมจะหาแป๊บหนึ่งนะ อันนี้คือเป็นโปเกมอนใช่ไหมผมก็จะทำเป็นภาพพื้นหลังโปเกมอน นะ โปเกมอน เดี๋ยวหาภาพก่อนนะครับทุกคน อ่า ให้ทุกคนเลือกหาภาพอะไรก็ได้มาเป็นภาพพื้นหลังให้กับเกมคุณก็ได้เลย หาได้เลย ตามใจคุณ เดี๋ยวผมพิมพ์หา อ่ะ อ่า เดี๋ยวผมจะเอาภาพนี้ให้คุณกดโหลดภาพได้เลย โหลดภาพมา โอเค ขั้นตอนต่อไปอาจจะเป็นขั้นตอนที่อาจจะดูงงๆหน่อยนะ โอเค ขั้นตอนต่อไปขั้นตอนการสร้างภาพพื้นหลัง ให้เข้าไปที่ ibis Paint หลังจากนั้นก็ รอแอปเปิดแป๊บนึงนะครับ ก็ อาจจะใช้เวลาหน่อยนะ วิธีนี้อาจจะดูยากๆกันหน่อยนะครับ ก็ดูกันไปแล้วกันนะ เออ Darstic ที่ผมใช้เป็นแบบของแท้นะครับ ไม่ใช่ของเถื่อน คือซื้อมา แท้หรือเถื่อนก็ใช้วิธีเดียวกันได้ในการที่จะเปลี่ยน background หรือเปลี่ยน skin คีย์บอร์ด โอเค พอได้อย่างนี้เรากดนำรูปภาพเข้าครับ นำรูปภาพที่เรา cap มาเนี่ย อ่ะ cap แปะส่งอันนี้เข้าไป กดดั้งเดิมไม่เอาที่มันแนะนำครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะใส่ไม่ได้ โอเค พอได้อย่างนี้ปั๊บเราก็กดไปที่อีกแท็บหนึ่ง โอเค แล้วก็เบาสีนี้ หลังจากนั้นไปที่แท็บลงสีดำแปะอย่างนี้เลย แล้วก็ปิดแท็บนี้ แท็บนี้ไม่ต้องเป็นต้องใช้แล้วแท็บเนี้ย โอเค หลังจากนั้นก็เข้าอีกแท็บหนึ่ง ให้เราลงสีดำตรงจุด ที่เราต้องการทำเป็นปุ่ม เลยนะฮะ แล้วก็ลงสีดำตรงจุด ที่มันเป็นเหลือสีขาว แล้วก็ปิดแท็บนี้ได้เลย โอเค เราก็จะได้อย่างนี้ หลังจากนั้นไปที่แท็บต่อ เปิดแท็บนี้ แล้วก็ลาก ลากลงมาอย่างนี้ หลังจากนั้นกดกล้องไปที่ภาพที่เราโหลดมาเลย แล้วเราก็เนี่ยภาพตรงนี้ใช่ไหมเราก็ขยายภาพเลย ขยายภาพแบบตามที่เราต้องการเลย เอาละ ขยาย ขยาย อ่ะ สมมติผมต้องการประมาณนี้ บางคนก็จะเอาไปอย่างนี้เลย แต่ผมอยากจะตัดภาพนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะมาสอนตัดภาพกัน โอเค ทีนี้เราสามารถกดบันทึกเป็น พี เอ็น จี แบบนี้ได้เลย แต่ว่าผมต้องการตัดภาพนะครับ ก็ ให้ปิดแท็บนี้ก่อน แล้วก็เลือกวิธีคาถาพิเศษนะฮะ แล้วก็จิ้ม จิ้ม จิ้ม จิ้มตรงจุดสีดำๆที่เราทำไปเมื่อกี้ โอ้ย อันนี้มันโดนทั้งหมดเลย ให้จิ้มตรงจุดสีดำๆทั้งหมดนะฮะ จุดสีดำๆที่เราทำเมื่อกี้ทั้งหมดเลย โอเค หลังจากนั้นครับ เราก็ ให้ย้ายมาที่แท็บนี้ เปลี่ยนเป็นยางลบ แล้วก็ตั้งขนาดใหญ่สุด แล้วก็ปุ๊บปาดเลย โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวลืมเปิด ให้รูดให้หมดทุกอันเลยนะ โอเค หลังจากนั้นก็ ปิดแท็บนี้ แล้วมาดู โอเค เมื่อมาได้อย่างเงี้ยแปลว่าได้แล้ว หลังจากนั้นกลับไปที่คาถาพิเศษแล้วกดปิดซะ โอเค เราก็ได้อย่างนี้ ซึ่งเวลาเราทำนี้เสร็จแล้ว เราก็กดบันทึกเป็น พี เอ็น จี พื้นหลังโปร่งใส โอเค เราจะได้ภาพพื้นหลังแล้ว ไปก็เราต้องใช้แอปนี้นะ แอปนี้ อาร์ เอส File Explorer นะครับก็เราจะเข้าไปข้างในแอปนี้เลย แล้วก็ออกไปก่อนออกไปก่อน อันนี้ อันนี้เป็น ผมเปิดค้างไว้ โอเค เราให้เลื่อนไปที่ตรงนี้ หาคำว่า picture นี่ไปแล้วหาภาพที่เราเพิ่งทำซึ่งภาพผมคืออันนี้ หลังจากนั้นก็ให้กดคำว่าตัด กดย้อนกลับไป แล้วหาอันนี้ หาอัน drastic นี่ แล้วกดไปที่ background หลังจากนั้นก็กด วาง โอเค หลังจากนั้นก็เสร็จแล้วครับ ให้เลื่อนปิด Darstic ที่คุณเปิดมาเมื่อกี้ เลื่อนปิดไป หลังจากนั้นก็เข้า Darstic อีกทีหนึ่ง ให้เข้าไปที่เกมที่คุณนั้นจะใส่ background ซึ่งเกมที่ผมจะใส่ background เกมนี้นะครับ Pokemon Heart Gold โอเค พอเข้ามาไปแล้ว แล้วกดตรงนี้ปั๊บ อ่ะหลังจากนั้นกดตรงนี้ แล้วก็กดตรงที่เราเลือกตรงรูปร่าง background หลังจากนั้นก็กด set background image แล้วก็หาภาพของเราเลย โอเค นี่อ่ะ อันนี้คือภาพ background ที่ผมทำนะครับ หลังจากนั้นพอได้ปั๊บ คุณจะสามารถเลือกที่ว่าจะ save background เนี่ยไปทุกเกม หรือจะอยู่แค่เกมเกมเดียวก็ผมก็ save ไว้ที่อยู่เกมเกมเดียว นี่ครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้เลย และเราก็จะได้ภาพ background อย่างนี้มาแล้ว โอเค ทีนี้เราก็ได้ภาพ background สวยๆงามๆแบบนี้มาเรียบร้อย นะครับ ก็จะได้เป็นอย่างนี้เลย นะ ซึ่งเราสามารถที่จะตั้งปุ่มของเราได้ไปที่ Option แล้วก็เลือกไปที่ ตรงนี้ หลาคำว่า skin ซึ่ง skin ที่ผมจะใส่คือ skin นีออน มันก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะ ครับ skin ก็จะเป็นอย่างนี้สวยๆงามๆนะครับ ก็ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก คลิปนี้ก็จะแค่มาสอนทำ เปลี่ยนพื้นหลัง background แบบเข้าใจกันง่าย ๆ แต่ถ้าเข้าใจยากเดี๋ยวก็ ถ้าใครสงสัยก็สามารถทักเฟซผมมาถามได้เลย ก็ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพไว้ตรงข้างๆเนี่ยแหละเอาละครับสำหรับวันนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ goodbye see you again next time tomorrow.